สดใหม่ย่างสวยเลยทุกคนเลยสวยงามมากๆเลยทุกคน<ะ>ว้าวสดหยอดทุกคนเลยสวัสดีสวัสดีครับพี่พีเอฟซีทุกคนครับมน,นีมักโกยู่ที่สวนนุ่มพินีนะทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ mm ่ง hmm. ไ,ไปชมบรรยากาศภายในสวนนุ่มพินีนะพีน่น้อง พราะว่าเพิ่นจัดงานกิจกรรมนะทุกคนเดี๋ยวเบิ่งบรรยาก,กาศนำกันนี่ก็คือเป็นงานเนอไนอนเมซิ่งไทยแดนนะทุกคนน่าจะประมาณนี้นะทุกคนบาโกกับอ่านว่าเป็นแปลเอาภาษาอังกฤษโมโหนะทุกคนบาโกแปลประมาณนี้เดี๋ยวพาทุกคนชมเบิร์ บรรยากาศข้างในสวยงามมากๆทุกคนเลยและนี่ก็เป็นคางแดงงามคำขึำ้นที่วากัได้มานะทุกคนสวยงามมากๆเลยเดี๋ยวไปเปไปบิ่งไปชมบรรยากาศด้านในนะทุกคนมันจ,จะสวยงามสําไรเนานะตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มนะทุกคนเดี๋ยวชมบรรยากาศน้วกันทุกคนนะ นเปัดผู้สวยเกินทุกคนเลยว้าวคือเบิรจัดเต็มเลยนะทุกคนสวยงามมากๆเลยว้าวอ้ยต้นไม้อย่างสวยเลยทุกคนเลยคนะ่ะ างามมากเลยทุกคนว้าวเดี๋ยวพลาสมเบ่งด้านในนะทุกคนพวกเราัดนตรีนะครับเกิดและเติบโตและฝึกบทฝึกหัดแรกของพวกเราเชื่อ<ช>ไหมแกดมม่เลย สำหรับคนที่ไม่ใช่ตำรา ouais. ของผานถายรวมายผ่านนี่คือสวยงามมากๆเลยนะทุกคนเลยโดยเฉพาะยิงโลกของดนตรีแจ๊สนะครับอีกหนึ่งบทเพลงที่นักดนตรีไม่ใช่เฉพาะคนไทยเล่นได้แต่เป็นนักดนตรีจากทั่วโลกทุกคนเล่นได้เหมือนกันทั้งโลกเลยนี่คืออีกหนึ่งของขวัญ 지 응. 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 Wow, xuất giọt con ơi. Ư. Siêu top Em sân con ơi. giọt đây. และนี่ก็เป็นครั้งแรกเข้ามาโค้ชในเย็นนะทุกคนทุกท่านครับสุดยอดบาง,บางเลยวันนี้เรามีโอเปร่านะครับเรามีพ๊อปเรามีมิวสิคอลเรามีแจ๊สและทุกๆบทเพลงคือบทเพลงที่เป็นจอเอ d ดีน้ำพรานะทุกเพลงโปรดของพระองค์ท่านทั้งนั้นเลยนักร้องท่านต่อไปศิลปินท่านต่อไปที่จะมาพบกับทุกท่านนะครับ ผมเคยบอกกับใจตัวเองว่าอิจฉาเธอคนนี้จังเลยอิจฉาเนใจครั้งคราะว่าเต็มกือบพี่สปีครับเรื่องเล่ามากมายมีความประทับใจที่สุดที่อยู่ในหัวจึงอิสรพิยาคูประเสริฐครับผมสวัสดีพี่ลิต้องเขาวังร้องถขวายเป็นประจำใช่ไหมรอจะหายไปช่วงหนึ่งค่ะเกี่ยวกัอตรงนี้ สดมากสดเมื่อขนาดนั้นเอาไงก็ได้ค่ะ,ะนี่ก็เป็นทางออกนะทุกคนมะโกยางออกมาเลยนะสวยงามสุดๆตุ๊ก,กเลยแสงจันทรวันนี้ มองคิดแล้วจะทําไงคนใสตรงไหนน้านู้รับมาติด <moves>